อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะทาทาสี่ประตูลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะ จากโคราช อ่าอันนี้ก็ ยกมาเมื่อคืนนะ สภาพตามนี้เลย อุปกรณ์มาแบบนี้นะ ท่อไม่มี หัวฉีดถอดไว้นะครับ อ่ามาดูนะแหวนรองหัวฉีดที่ใส่มานะ คนละคนละเบอร์อะไรไปเทียบมาบางเฉียบเลย ใช้ไม่ได้นะแบบนี้ นี่ ของแท้ต้องแบบนี้นะหนาๆอย่างนี้ หัวฉีด
มาไปทำมา
แกะเอาไปล้างแล้วนะไม่รู้ไปทำอะไรมานะ แล้วก็ดู โค้ดที่ได้ก็ประมาณนี้เลย เกี่ยวกับระบบน้ำมันหัวฉีดนะเทอร์โบ ระบบอากาศมาเต็มนะเต็มระบบนะอ่าเดี๋ยวดูนะ เอาหัวฉีดนี้ใส่ไปก่อนนะดูก่อนว่ารถมีอาการเป็นยังไงบ้างสตาร์ทติดไหมเป็นยังไงนะแล้วไม่ออกด้วยนะโค้ดนะ โอเคครับ อ่ารีเลย์นะสลับกันอยู่นะเอาพัดลมมาใส่รีเลย์เองตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ อ่าต้องแบบนี้ โอเคตำแหน่งที่ถูกต้องคือแบบนี้นะ อ่าอันนี้ถูกต้องนะ อ่าหลังจากสลับรีเลย์นะฮะจะลบลองลบโค้ดดูนะฮะมันจะเหลืออยู่แค่โค้ดเดียว โค้ดเทอร์โบนะฮะ อ่าดู ปึ้ม อ่าขึ้นโค้ดเดียวโค้ดค้างอยู่โค้ดเดียวนะตอนนี้อ่ามาดูลูกแยกน้ำมันนะเนี่ย บีบดูมันไม่ปล่อย แบนแต๊ดเลย น้ำมันไม่มามาไม่ได้ครับเนี่ยต่อให้ดูดยังไงก็ไม่มาเนี่ยดู แบนเลย ระบบน้ำมันมีปัญหาด้วย ใส่หัวฉีดเติมน้ำมันแล้วนะอันนี้ลูกแยกบีบแข็งแล้ว อ่าแข็งแล้วเปลี่ยนลูกแยกใหม่ อ่าเดี๋ยวฉีดน้ำมันล่อนะ เอไม่ติดนะ โอ้ไม่ติดยังไงก็ไม่ติดนะหัวฉีดน่าจะมีปัญหานะอ่ามาดูแรงดันน้ำมันนะ แรงดันปั๊ม ร้อยยี่ สองร้อยสิบแรงดันปั๊มพอได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวเอาหัวฉีดออกมาเทสทีละต้นนะ อ่าอยู่นี่ สตาร์ท อ่าสตาร์ทติด เดี๋ยวมาเบิ้ลดู เครื่องสั่นๆ สั่นแล้วเคกนะครับดูควันนี่ ควันดำ ควันดำปนขาวพอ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 เลย ควันดำปนขาวแล้วดูไหลกลับ โอ้ไหลกลับแรงอ่าต้นที่หนึ่งเรียบร้อยต้นที่สองนะ โอเคติดง่ายเบิ้ล เบิ้ลแรง โอ้ยเคกนะ เบิ้ล ควัน ควันดำแล้วก็มีเคกมาดูไหลกลับนะ โอเคไหลกลับแรงอยู่ตรงนี้อ่าต้นที่สามนะมา ติดง่ายเบิ้ลดูเคกนะ เคก อ่าเคกนะมาดูควัน ควันฉุยๆ ไหลกลับ อ๋ออันนี้พอประมาณโอเคต้นที่สี่ เคก โอ้เคกหมดเลย ดูควัน ควันดำปนขาวนิดๆไหลกลับ โอเค อ่ามาดู ชุดซ่อมนะ อันนี้ออกมาจากรถนะที่เคกนะใบนี้หนักสุด อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่นะสี่หัว โอเคอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้เคกทักทุกต้นเลยนะนี่ของใหม่ อ่าอันนี้เปลี่ยนชุดซ่อมนะต้นหนึ่ง มา อ่าลองเบิ้ลดูว่าเคก เสียงเคกหาย ควันดำไม่มีนะมาดูไหลกลับ โอเคผ่านต้นนี้ยังมีต้นนี้หนักสุดนะต้องมาลุ้นดูกันอีกทีว่าต้นจะเสียไหม อ่าต้นที่สองเปลี่ยนชุดซ่อมนะ โอเคเบิ้ลดูเสียงเคก ว่าไง อ่าเสียงเคกไม่มี อ๋อ เสียงเคกไม่มีควันไม่มีดำ ไหลกลับ โอเค ที่สามเปลี่ยนชุดซ่อมนะ เครื่องติดนิ่งนะเบิ้ลดูมีเคกไหม มา เสียงเคกไม่มีนะดูควัน โอเคควันไม่มีนะมาดูไหลกลับ โอ้ไหลกลับนิ่งๆต้นที่สี่เปลี่ยนชุดซ่อมมา อ่าเบิ้ล ไม่มีเคกนะควัน ควันไม่ดำมันดูไหลกลับ โอเคไหลกลับนิ่งๆอันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะหลังจาก ซ่อมหัวฉีดแล้วนะมาดู mark นะครับล็อก mark ดู cam แล้วก็ดูกระเดื่องวาล์วนะว่ามีปัญหาไหมอันนี้ mark ตรงนะครับ mark ตรงนะครับ โอเค mark ตรง แล้วก็เซ็นเซอร์หัวหมูนะดูรอยเพิ่งยกเกียร์มาแล้วกระแทกเสียไปแล้วนะเนี่ย โอเคตามนี้นะ เดี๋ยวจะประกอบแล้วก็เอาหัวฉีดมาใส่ลองดูอีกทีหลังจากใส่หัวฉีดแล้วนะเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูนะ อ่าดูด โอเค เครื่องสตาร์ทติดได้นะ โอเค ไฟโชว์นะมีไฟรูปเครื่องโชว์ โชว์แป๊บ เร่งไม่ค่อยขึ้นนะหน่วงๆนะ อ่าไฟแดง service ขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวมาดูโค้ดกันนะว่าเป็นที่อะไรนะครับ เทอร์โบไม่ทำงานครับ ระบบ แรงดันโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะ มาดูแรงดันปั๊มนะสองร้อยแปดสิบนะ โอเคแรงดัน นี่อยู่นะ ไฟที่เด้งนะก็จะมี แอร์โฟ ด้วยนะครับ ระบบอากาศทั้งนั้นเลย อ่าเดี๋ยวมาดูนะเซนเซอร์ตัวนี้ เซนเซอร์ตัวนี้ อันนี้ก็ชุดสายไฟที่เอาออกมานะฮะเดี๋ยวใส่ชุดสายไฟเส้นหนึ่งเข้าไป test ดู หลังจากเปลี่ยนสายไฟแล้วนะครับ อ่ามาดูโค้ด โค้ดไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะไปลองวิ่งดู หลังจากแก้ไขแล้วเรามาลองวิ่ง test กันดูนะเรื่องอาการไฟโชว์นะ ไฟโชว์ไม่ขึ้นแล้วนะ อ่า ทดสอบอันนี้ก็คือ วิ่งได้ปกตินะเรื่องเครื่องสตาร์ทไม่ติด แล้วก็เช็ค อ่า โอเคนะ สำหรับคันนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะแก้อาการรถสตาร์ทไม่ติดนะฮะ ติดมีเสียงเคก อะไรประมาณนี้นะครับก็คือเบื้องต้นนะ เปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดทั้งหมดสี่หัวแล้วก็ชุดสายไฟนะชุดสายไฟมีปัญหาด้วยนะสำหรับคันนี้ไฟ engine เด้ง อ่าจบเรียบร้อยนะ ครับได้ปกติก็คือจบเรื่องเคสนี้ไปก่อนนะอย่างอื่นเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะเรื่องแอร์ เอามาสตาร์ทเครื่องฟังดูนะ เครื่องติดนะ โอเคปกตินะครับ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถ Tata นะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้น Tata ชลบุรีนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะฮะ เรื่องรถ Tata นึกถึงช่างต้น Tata ชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ